วันนี้มาเชียร์เบสบอลนะดูดิเต็มตัว เบสบอลไจแอนท์ 始ました。あวันนี้ชนะไจแอนท์ โอ้
乾杯
乾杯乾杯
乾杯
ไจแอนท์ไจแอนท์
乾杯乾杯
幸せな時間が始まる。sugoi japan、乾杯。
เมื่อกี้เขาส่งจูบให้ตัวสั้น
อ๋อเหรอจริงเหรอยังไงเลยเหรออย่างนี้เลยเหรอ
เขาบอกว่าตอนนี้อยู่ไหนนะพี่
ตัวนี้อยู่ที่อ่า area นาคาสุนาคาสุของฟุกุโอกะนี่แหละครับเนาะเราก็อุตส่าห์มาเดินเล่นกลางคืนท่องเที่ยวสักหน่อย ไปร้านไหนดี
ตัวสั้นมาไงครับ
ได้ค่ะ
ก็อยากกินอะไรครับในอุตส่าห์มาประเทศญี่ปุ่น
เลมอนสวะ
เลมอนสวะ
เลมอนสับ
อ๋อขึ้นเดิมเหรอขึ้นเดิมก่อนเลยเหรอ โอเคเลมอนสวะโอเคเดี๋ยวหาให้ไป เทมปุระปลาสายพันเยงโอ้โหเราได้จิ๊ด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  หมดยัง
ได้แล้วพี่
ได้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  ได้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  ร้านชื่ออะไร โชชิงโชชิง เออเนี่ยไฮบอล二つとレモンサワー
เลมอนซาวะ
レモンサワー外れ
สั่งอะไรนะพี่
ขึ้นดื่มกัน เพราะเราเดินมา あとは焼き豚一つ。はい。おでんはないですよね。あ、ありますか？おでん、ああ、
มีโอเด้งด้วย
ใช่じゃあ、いや、ชอบอะไรชอบอะไรชอบอะไรครับคุณชอบอะไร
หัวไชเท้าค่ะ
ไม่ใช่เท้าไดคอนとไดคอนと
ซอสเซจ
ソーセージソーセージ大根ソーセージ
餃子巻きありますよ。
餃子巻き。
はい。
じゃあそれも。
はいよ。
あと卵。はい、お願いします。
โอ้ไข่ให้
卵もう一つください。
นี่
ฮะอันนี้เหรอสั่งโอ้สั่งไม่บอกผมอีกอยากกินต้องはいそれだけで。
ใจเย็นครับใจเย็นโหหิวมากเลยนะสั่งเยอะเลย
อ๋อหิวมากเลยหิวมากเลยใจเย็นはいありがとうございます。はいありがとうございます。ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหเราเราไม่ได้ทำคำไปซีรีส์นานแล้วนะ
ตั้งแต่เราเปิดเราก็ปิดแล้ว
เปิดแล้วก็ปิดเลยเปลี่ยนไม่ได้พี่เปิดแล้วก็ค้างไว้
เฮ้ยไอ้บอก
すいません
คน
คนไทยあ、あ、本当ですか？あ、本当ですか？เขาบอกว่าคนไทยมาเยอะวันนี้ holiday เหรอ本当にあ、本当ですか？โอ้คนไทยมาเยอะฮะเขาบอกเป็นยังไงล่ะนี่แหละนี่แหละนี่แหละเขาถามว่าคนไทยเยอะมานี่ก็มาเที่ยวเยอะประเทศไทยเป็น holiday เหรอ
ประเทศไทย holiday ทุกวัน
ไม่ใช่ <laughs> คือวัฒนธรรมญี่ปุ่นกับไทยไม่เหมือนไม่เหมือนกันอย่างหนึ่งนะก็คือวิธีการใช้ holiday นะญี่ปุ่นก็จะตามตามวันหยุดเท่านั้นก็เลยช่วงวันหยุดก็ Golden Week อะไรเนี่ยนะรถติดเต็มเลยวันจันทร์ก็คงไปทำงานแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกรอบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่คนไทยหยุดบ้าน
แล้วแต่ครับ
แต่ช้างช้างรุ่นพี่หยุดนะครับประมาณนี้
เหมือนแก้วกินน้ำเมืองไทยเลย
มันแก้วัดอะแก้วัดแก้วัดร้อนร้อนก็ยังเย็นดีนะครับ
แก้ววัด
ไกลมาก
อ่า welcome to Japan welcome to Japan welcome to Japan
ไม่ชม
Japan ขึ้น Japan welcome to Japan รู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นอะมามากลับมาแล้วบ้างบางทีเนาะใช่ปะก็ดีคนเนี้ยนะวันหยุดไปไหนรู้ไหมครับกับเพื่อนนะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น <laughs> เชื่อไหม
เหมือนไม่เคยไป
คุณเชื่อไหม
เหมือนไม่เคยไป
เหมือนกับมาเที่ยวมามามาทำงานกับเราแบบนี้นะเออรู้สึกว่าฉันก็ทำงานอยากอยากอยากไปเที่ยวอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นรู้สึกอย่างนั้นเนาะจริงๆเราถ่ายทำคือทำงานไงอ่าแต่เวลาวันหยุดก็เดินไปเพื่อนทุกที่คนนี้คิดว่านะเพื่อนก็จะถามคนนี้ว่าคุณเป็นทีมสุโก้ยเนี่ยรู้หมดเลยนี่ประมาณนี้ใช่ไหมครับใช่ไหมครับใช่ไหม
ครับพี่มาแล้ว
はい。あ、これうまそう。これうまそう。ありがとうございます。โอ้ยนี่ใส่น่ารักดี อันนี้คือเป็นตัวสั้น โอ้โหอันนี้ หมูสันจังอ่ะ หรือสี่จัง
ใช่
เดี๋ยว
ช่วงนี้น้ำหนักลงเดี๋ยวขอเติมเพิ่มนะ
เดี๋ยวนี้ผมก็พยายามลดลงนะ เพื่อที่จะมาถ่าย ปกติตรงข้ามนะ เวลาทำงานต้องกินนะใช่ไหมแต่เวลาผมทำงานต้องหยุดกินก่อน ค่อยกินในทำงานรู้สึก กินได้นะ คำไปสีนี่ไม่ต้องมีจังหวะ อืม
ไง
โอเคอร่อยอร่อย โออิชิです
อะไรมา 楽しそうです。
ยากิราเมงกับยากิโซบะต่างกันไงคะ
ยากิราเมงคือใช้เส้นราเมง ยากิโซบะก็คือใช้เส้นยากิโซบะ ผัด
うえ、諦めうえ。いろいろ取っちゃって。いやです。
はい、ขอบคุณครับ
いやいや。ラーメン。
ราเมง
ราเมงอร่อยไหมอยากกินราเมง
อุ้ยเราพูดไทยชัดมาก
โอ้ ชัดมากเลยนะ อยากกินราเมงที่คงอยากกินอ่ะ
เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยมาก
ขอชิมนิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะ มันเหมือนแบบเส้นมันไอเนี้ยนิดนึงอ่ะเส้นมันกรอบๆอะค่ะ
ต่างกันยังไง ต่างกันกับยากิโซบะไหม
เขาใช้เส้นราเมงทำอะ
ก็ก๊อปปี้ไกลนะ ก๊อปปี้ฮิโรซาโนะเปล่านะ
ที่แต่ผมว่ามันมันไม่ใช่อร่อยแค่เส้นหรอกผมว่าคนเสิร์ฟก็หน้าตาดีด้วย
อ่าฮะ
ตัวสั้นเขาก็เล็งไง
อ่า ตัวสั้นเมื่อกี้บอกว่าร้านนี้ก็ผู้ชายก็บอก
เท่ดี
สไตล์สไตล์ที่เท่นะอะไรประมาณนี้แหละครับพ่อแม่ดูหรือเปล่าครับเนี่ย ก็บอกเท่แบบนี้นะครับ โอเคいただきますอืมอืมอืม
มันจะมีเส้นกรอบๆอ่ะอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย เส้นแข็งๆหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไอตรงเส้นแข็งอ่ะอร่อย
อ๋อ
พี่ครับ น่าจะหมดแล้วมั้งแก้วผมอะ
จริงเหรอหมดแล้วเหรอ คือคือ เวลาถ่ายเมื่อไหร่เมื่อไหร่ดื่มได้นะเนี่ย
มันกินแล้วมัน stabilize กล้องดีครับมันจะนิ่ง
รู้สึกว่าวันนี้มัน smooth มากเลย ใช่ไหมครับคุณผู้ชม
มันจะนิ่งๆนิดนึง
เออต้องเติม
เดี๋ยวผมไปขอเติมครับ
อยากได้ อยากได้ smooth กว่านี้นะเดี๋ยวขอขอเพิ่มอันนี้หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อ
เป็นไงพี่รสชาติ
おいしい。おいしい、これ。これおいしい。
เมนูอะไรนะพี่
焼きラーメン
อ่า
ไม่เหมือนยากิโซบะนะ ที่
เพราะว่าอะไร
นั่นแหละเส้น
ใช้เส้นราเมง
จริงๆเส้นนั่นแหละแต่ว่า มันรสชาติ เกลือนะเขาใช้เกลือ อร่อยดีอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่รู้อ่ะคุณต้องมากินนะ
ต้องมากินเอง
คุณต้องมากินแล้วอืมรสชาติดีมากครับ อืม
いや、ありがとうございます。餃子。
餃子
Thank you. ありがとう、餃子。
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ありがとうございます
เฮ้ย あこれ餃子餃子来ました。
あ、
ここ
くれるんですか？
いやちょっと食べようかなと思って。
どうぞ。
なんかにかいぐらい頼んでたんで、
え、さんかい。
さんかい頼んでたんで、うん、さんかいですか。ちょっと真似してみました。
ちょっと辛いですよ。
あ、本当ですか。
はい。
じゃあいただきます。はい。
柚子胡椒をつけてね。
食べるんですね。あれ。どうぞ。うん。
ขอมองเขารอดู
あ。お取る。すいません。
อร่อยใช่ไหมพี่
อร่อย柚子胡椒が合う合います。これね。
美味しい。
เอาเนี่ย เขาบอกว่าแนะนำยูซุโคโชอ่ะเหมือนเหมือนอันนี้เหมือนวาซาบิใช่ไหม แต่ใช้ผสมยูซุแล้วก็ ความเผ็ดมาจากเอ่อพริกพริกอะไรแหละผสมแล้ว
พี่ท่านไม่ฟังใครเลย
เขาไม่ไหว
ไม่ก็ยื่น
คนนี้ไม่ไหว
ยื่นมา
คนนี้ไม่ได้จังหวะเลย
ก็เลยพี่บอกว่าทำไปไม่มีจังหวะ
เออจบจบแบบ
อืม
โอเค เนาะเนาะเนาะ เนาะ
ไม่ทันแล้ว
อร่อยปะล่ะ อร่อยไหม เนาะ
กรอบมาก
คือเกี๊ยวซ่าเล็กนะ
อืม
ถ้าพูดถึงนะมินิมากนะครับ อร่อยไหมอร่อยแบบไม่เหมือนที่อื่นเลย ผมว่านะ
ありがとうございます。
เป็นยังไงล่ะ
よんせんろっぴゃくえんです。
อร่อยมาก
อร่อยมากแบบต้องต้อง
เหมือนระเบิดในปากอ่ะ
ฮะ ทำไป
เอาไป
เดี๋ยว
เนาะไปอยู่เมืองไทยสามเดือนเลย
บางกอก
バンコクでしたね。
อยู่มันใจสามเดือนนะ
ไม่น่าพูดชัดมาก
บางบาง กรุงเทพคนนี้สำเนียงดีมากเลย
เฮ้ย หน้าชัดมาก
いいえ、おー、このこれですね。
โอ้ย本当ですか
こうして、
マジっすか
はいの、
これタイで
はいで。
ฟักทองเหรออ๋อ
へえ
อุ้ย
おお
おー、すまいな。
แตงโมแตงโมสวยนะ
สวยนะโอ้ยสวยนะ
おー、
อ๋อ誰ゲゲしてるゲしてる
誰だっけな、インスタ、インスタ、インスタ、
ゲしてる
อ๋อ
音、おー、ディージェー、ディージェー、ディージェー、
รู้จักรู้จักติ๊กติ๊กติ๊กตอกใช่ดีเจ
ดีเจดีเจ
あー、そうそうそう。
เขาชอบทำในติ๊กตอก
来た来た。
อ๋อเขาชอบเมืองไทยแล้วก็ไปไทยเฟสที่ฟุกุโอกะ
うん。
แล้วก็ได้เจอ
คนไทย
ศิลปินศิลปินคนไทยอ่า
อืม
そう。
พี่
เอ๊ะ
ถามอะไรครับเมื่อกี้
ถามว่า
了解。
ร้านต่อไปที่ไหนดีก็บอกว่า อะไรล่ะร้านมีร้อยเมนูอ่ะ
พี่
ฮะ
จากตรงนี้ไปตรงนู้นเหรอ
เออร้อยเมนูまあちょっとそこ行ってみます。
そうですね、中ちゃん、あの、紹介でって言ったら。
อ่า
ひゃく種類
ひゃく種類ぐらいあるんですよ、
พี่
めっちゃすごいです。
鉄板焼き。
ชื่ออะไรครับถาม
すみません、お名前、お名前は
あ、僕は、ゆうすけ。
ユースケ。
ยูสุเกะ
はい。
ユースケ。
ゆうすけ。
ミスターユースケ。เขาบอกว่าฝั่งตรงข้ามน่ะ นากาจันนะ
อ่า
ก็คือ มีเป็นรถเข็นนั่นแหละ
อ่า
กินจริงเหรอ
แต่ว่าเมนูมี ร้อยชนิดอ่ะ
พี่
จริงหรือเปล่า
น่าสนใจ
แค่นี้ก็ได้ได้กินเนสบุ๊กแล้วอะ รถเข็นมีร้อยเมนูอ่ะโอ้โห โอ้คนเต็มเลย เดี๋ยวลองดูลองดู
เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้ว
ก็เรียกละ นี่คือร้านดีอ่ะ
พี่แล้วดูแต่ละคนนะ
อ่า
ใส่สูทนั่งกินทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ไง คนที่แบบมีฐานะนะ
เขากวักอีกแล้วเขาเราไม่ยอม
いいですかちょっとタイから来たんですけどいいですかあ、全然、ちょっとだけ待っとってもらえたら。ちょっと待ちます。
วิดีโอโอเค โอ้すごい
あっち行ってみな。เขารู้ว่าเมื่อกี้อยู่โชจินใช่ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ได้ยังไงอ่ะ
ส่งซิกมาพี่
อ๋อเหรอ เขาน่าจะส่งไลน์มานะ
พี่แต่ผมว่าร้านเนี้ย ผู้บริหารกินทั้งนั้นเลยนะ
คุณดูดีๆนะ รถเข็นยาไทยญี่ปุ่นนะไม่ใช่ว่า อยากกินสบายๆอะไรก็ได้เออเอากลับบ้านอะไรไม่ไม่ใช่นะ ผู้บริหารของบริษัทญี่ปุ่น ทางนั้นเลยอ่ะผมรู้เลยอ่ะใส่สูทแล้วก็ไปไปมีอายุอ่ะ
ทุกคนขยับหมดเลยพี่
ใช่ไง ใช่ไง
เนี่ยขยับขยับขยับ
คุณรู้ไหมประเทศญี่ปุ่นอ่ะ เล่นกีฬากรุ๊ปเก่ง นี่แหละ
ยาไตยังขยับเลยเป็นกรุ๊ปเลย
กรุ๊ปกรุ๊ป อย่างยาไทยขยับให้เราเลย タイから来ました。タイ、タイ人です。はい。
สวัสดี
おら、すごい。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
二人とも試合出てますから。
今日、今日タイから来まして、ちょっと九州の動画を撮りに参りました。あの、タイの人に遊びに来てもらいたいので、紹介しに参りました。
Welcome.
Welcome. ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
なんでタイ語で、え、なんでタイ語できるんですか？
タイにもだいぶ行きました。
あ、あ、そうですか。
何回何回行ったかわかんない。
ああ、そうですか。
少しわかります。
เขาเข้าใจภาษาไทยโอ้
長崎のあれね。
คุณข้างๆเลยนะอันเนี้ยยากิราเมงคนไทยที่เขาพูดแบบนี้นะ
あ、マジですか。
ลูกค้าเต็ม ลูกค้าเต็ม
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ บางกอกบางกอก
ไทเปอ่ะ
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย เป็นไงครับ
ผมไม่ได้จ้างนะ เออเขามาเองอะเออเขาบอกว่าเราไต้หวัน ก็เลยเราบอกว่าบางกอกไทยแลนด์
เขาบอกไทยเขาไทเป มาแล้ว
เอ้ยเขาไปแล้ว
すいません
บ๊ายบาย
บาย
すいません、これ何ですか？
えっと焼きラーメン。
焼きラーメン。あ、おお、焼きラーメン。え、じゃあすいません。これラオラオさん。焼きラーメン。これ多分うちなの。
美味しい？これ美味しい。
美味しいよ。
辛い。
อร่อย
僕ざまなんで。
ああ、そうですか。เขาบอกว่าคุณภาษาเหมือน native ของโยโกฮาม่า
ใช่เลย
โยโกฮาม่าจริงです。はいはい。そんな感じですか。
そんな感じしますよ。まあでも横浜も広いですからね。
そうですね。
や山もあれば田んぼもあれば。
ええ、もう山山の方で生まれました。はい。
มาแล้ว
いやいやいや
น่ากิน
น่ากินเนี่ยすいませんこれは明太子ねかなりね明太子よ。なんだ
なんか一気に
โอ้ยไม่อร่อยแน่ไม่อร่อยได้ยังไง
どうしますか。
โอ้ยโอ้โห
じゃあ大将おかそう。
おい。
หน้าตาพี่คือไม่ต้องพูดอะไรแล้วอะ
すげえ。
ตัวสั้นไม่รออะไรแล้วตัวสั้น
ตัวสั้นตัวสั้นตัวสั้นลองดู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 
タイでしかもタイで有名
でちょっとななせん。はいはい。でビールちょっともらったけど。これだ。
เนาะ
อร่อยมาก
あのね
でもはちがつくがつ
明太子เนี่ยนะอยู่ในนี้แหละแต่ว่าก็明太子เนี่ยอยู่ข้างในใช่ไหมแอบซ่อนอยู่แต่เขาไม่เกรงใจมากเลยก็คือเวลาเข้าในปากนะผมเมนไทโกะเลยแหละครับใช่เขาเขาจริงๆต้องต้องเกรงใจมากกว่านี้ไข่ข้างในอ่ะ
ข้างในระเบิดออกมา
เมนไทไก่อ่ะเมนไทโกะนะ
ไม่ได้ไก่
ภาษาอะไรวะเนี่ยเมนไทโกะเนี่ยต้องเกรงใจมากกว่านี้ใส่ในปากแล้วว่าโอ้โหผมเป็นไข่แล้วครับผมเป็นพระเอกนะครับอะไรประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่าก็ดีอร่อยเลยแหละครับอร่อยดีแหละครับแต่เมนไทโกะเยอะมากเลยนะ
ใช่
อันเนี้ยพูดจริงเนี่ยคือมาฮากาตะนะต้องเมนไทโกะนะคุณลองดูนะวันนี้มาเชียร์เบสบอลนะดูดิเต็มตัวเบสบอลไจแอนท์
東京ジャイアンツ
勝ちました。
ベス
อ๋อวันนี้ชนะไจแอนท์
เอ้
โอ้
乾杯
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 อ๋อละสีที่คำไปมากเลยเหรอเนี่ย
โอ้ย
すげえเย้
ニューヨーク
กลับบ้านแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะมีอดีตนะครับรีบกลับบ้านเลย